ສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງของลูล่า และอันนี้ก็เป็น EP สอง ของการไปเที่ยวประเทศลาวภาคใต้สุดของอ่าแขวงจำปาสักนั่นเองเนาะทุกคนอ่าคลิปวิดีโอนี้ก็สิไปที่อ่ามหาลัยสงฆ์เมืองปากเซแล้วก็สิได้ไปแสดงวัฒนธรรมแลกเปลี่ยนกันระหว่างประเทศก็สิมีทั้งไทยลาวพม่าเดี๋ยวสิเป็นจั่งใดไปเบิ่งกันเลย และตอนนี้เราก็ได้ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สถานที่ทำอิฐที่เราสิไปนั่นก็คือมหาลัยสงฆ์ก่อนอื่นเราสิไปกราบพระกันก่อน เพราะว่าในมื้อนี้มีแผนสิไปสองสถานที่นั่นเอง ก็คือไปถ่ายรูปที่วัดหลวงปากเซนั่นเอง และสถานที่ที่สองก็คือไปมหาวิทยาลัยการเงินนั่นเอง เดินทางมาได้ระยะหนึ่งสังเกตเห็นว่ามีโบสถ์ทุกคนหาก็เคยเห็นเทื่อทำอิฐมื้อนี้
ผ่านบ่
กำลังฮะ
ผ่านสำบ่ ถ่ายทันบ่
ทัน แต่มันงงๆว่ากล้องมันหมุนมาทางมาทางเรานะ ตอนนี้ก็คือเราสิไปอยู่ที่มหาลัยสงฆ์มหาลัย
วิทยาลัย
วิทยาลัยสงฆ์
วิทยาลัย
ตอนแลงเออตอนบ่ายเราก็สิมีรำฟ้อนนั้น มีของอ่าไทยใหญ่ลาวลาวก็สิเป็นตัวแทนของประเทศไทยเป็นรำไทยนั่นเอง ส่วนแล้วก็สิมีอิหยังเกาะพะโอบ่เอ้ยบ่แม่น
บ่ มีแต่ไทย เมียนมา อ่า
อ่านั่นแหละ <laughs>
แต่ว่ามันมีมันมีสี่
เดี๋ยวมันก็สิมีเออมันสิมีสี่การแสดงเนาะแต่ไปเบิ่งนำกัน
มีสี่
<laughs> ตอนนี้ก็คือมาฮอดที่สถานที่แล้วเรียบร้อยก็คือวัดวัดหลวง วัดหลวงที่ปากเซอันนี้ข้อยเองก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาเนาะทุกคน <laughs> เป็นคนไทยใต้อีหลีแต่ว่าบ่เคยมา นี่ก็สิมารวมตัวกันถ่ายรูปอยู่ที่ตรงนี้นะคะ
สาวไทยเวียงอ่า
ตอนนี้ก็คือสิเข้าไปด้านในวัดหลวงกัน เพื่อสิไปฟังพระสวดมนต์บ่ อ้าว เฟยลักเกิบเขาได้นี่ อ้าว ตายแล้วไม่สิลักเกิบเขาไหม่ลูก เดี๋ยวแม่ซื้อให้ <laughs> อย่าลัก เดี๋ยวแม่ซื้อให้ ตอนนี้เราก็คือสิมาสวดมนต์อยู่วัดในวัดหลวงก่อนเนาะทุกคน สิสวดมนต์กันก่อนแล้วค่อยไปที่มหาลัย อันนี้เราก็มาอยู่ที่วัดหลวงแล้วเนาะทุกคน อ่า ส่วนวัดหลวงมันก็สิอยู่ใกล้กับมหาลัยสงฆ์ มหาวิทยาลัยสงฆ์นั่นเอง และอยู่ใกล้ติดกับแม่น้ำของ ซึ่งแม่น้ำของก็คือว่าขึ้นหลาย เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบฝนตกหนักเลยทุกคน คณะอาจารย์หรือว่านิสิตนักศึกษาเขาก็สิหาถ่ายรูปตามจุดต่างๆของวัดหลวง อันนี้ก็คือการตาย TikTok เนาะ เป็นดาว TikTok คนหนึ่ง ดาว TikTok ท่านหนึ่ง นี่ นี่คือกระเบื้องหลังการถ่าย TikTok
และต่อมาก็ฮอดเวลาอันควรที่สิเข้าพบปะครูบาอาจารย์ในมหาวิทยาลัย และถวายผ้าไตรและถวายหนังสือสวดมนต์พร้อม หมู่ครูบาบางรูปก็เคยได้ศึกษาร่ำเรียนอยู่ที่มหาลัยสงฆ์แห่งนี้ ก่อนที่สิไปศึกษาต่ออยู่ไทย
ตอนนี้ก็คือจบโครงการสถานที่แล้ว เราก็สิไปกินข้าวเที่ยงกัน แล้วก็ไปสถานที่ต่อไป ก็คือ
โดย
มอมหาวิทยาลัยการเงินนั่นเองเพื่อที่สิไปแสดงศิลปวัฒนธรรม
อ่าเป็นจั่งใดน้องๆข้างหลังหิวกันละบ่
มาติดตามตอนต่อไปกัน
อ่า บางท่านก็บอกไม่หิวเส้นทางแคมของเนาะจะเป็นสถานที่ท่องราตรีอีกจุดหนึ่งเนาะของชาวเมืองปากเซนะคะ คนลาวเอิ่นว่าแคมของเนาะแคมของก็คือริมโขง
ตอนนี้ก็คือ
อ่าหลายๆ
Lunch.
ฮอดสถานที่กินข้าวแล้ว
So
เราสิไปกินข้าวกันก่อนหิวแรง
washroom directly.
ลงรถลงรถบัดนี้เอ้า
คนบ่สบายกินเบียร์เบิดคืน
Okay, for for your lunch room.
คนสูงมันก็อย่างนี้อะเนาะ มันต่ำเลย <laughs> ไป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 กินข้าวกัน
Lunch room at the left side. Left side. And washroom also there.
ไลเจนนี่เจนนี่เจนนี่เฮ้ย อย่าไปลักของเขาแม่ <laughs> เอ้ย ถ่ายวิดีโอเร็วเรียบร้อยค่ะอาจารย์
โคตรคือเลย
อาจารย์เนี่ยคือไปลักมะพร้าวบ่ทันแก่ <laughs> พอแล้วพอแล้ว หลักฐานเต็มโต <laughs> ไปไปกินข้าวกัน ซึ่งร้านอาหารที่เราสิกินมื้อนี้ก็คือ ครัวบ้านสวนนั่นเอง โย่ what's up bro
อย่าอย่ายกนี่น้ำอย่ายก
อย่ายก เออ <laughs> มันมีน้ำเด้อลูกเด้อ นี่เห็นไหม
อ้าวมายาก็ว้ายค่ะไม่ได้ถือบางยาก็
ไปไปลูกไป
ไม่ได้ถือบางยาก็กระโปรงมาทนเลย
ไปกินข้าวกัน เลขอีหยังคะอาจารย์หวยบ่
บ้านค่อยอยู่ในลาวเนี่ย
ไหน อ๋อ นี่เหรอ ที่บ้านพี่จอม โอ้ มาสร้างตอนไหนเนี่ย <laughs> ตอนไหน
อาจจะยังไม่ใช่
อาจจะยังนะ อาจจะยังนะ อู้ ภาพบรรยากาศก็คือแบบว่า ดี รวมๆมันก็คือดี มีน้ำตกน้ำ
วิวดี
เออ
สวยมาก
นี่ โอ้ กับข้าวเราเรียบร้อยแล้ว
ว้าว อาหารแต่ละอย่างก็คือแบบว่าน่ากินแฮงทุกคน เมนูในมื้อนี้ก็สิมีต้มยำ ผัดหมากเสวย ปลานึ่ง ที่ขาดบ่ได้นั่นก็คือแจ่วปลาแดกทุกคนเอ้ย พอกินข้าวแล้วเรียบร้อย เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นกะทันหันทุกคน เพราะว่าเราต้องฟ้าวแต่งตัวชุดไทย เพราะว่าทางมหาลัยเขาแจ้งมาว่าบ่มีสถานที่ให้เปลี่ยนชุดก็เลยต้องเปลี่ยนที่ร้านอาหาร เอื้อยไกด์เพิ่นจึงได้ขอว่าเออขอสถานที่แต่งตัวได้บ่ เอ้ยได้แต่งกันในร้านอาหารแห่งนั้น และลุคที่ออกมาก็ตามที่ทุกคนเห็นเนาะ เพราะว่าลืมเครื่องประดับอยู่ที่ว่าทุกคนเอ้ยลืมเครื่องประดับเครื่องตกแต่งอยู่ที่มหาวิทยาลัยมจรนั่นเอง
ตอนนี้ก็คือสิย่างเข้าไปภายในงานนะคะ อู้ มีโปสเตอร์เรา โปสเตอร์เราพอดีเลย <laughs> ว้า มาปุ๊บเห็นตัวเองเลยปั๊บแบบรู้สึกเขินๆนิดหน่อยเนาะ เราสิไปนั่งไสล่ะบัดนี้ ไปนั่งพู้นบ่ อ่า เราไปพุ่นกัน เห็นโปสเตอร์ตัวเอง ทำไมในนั้นผมยาว ในนี้ผมสั้นล่ะคะ ไม่ตรงกันเลย อันนี้ใคร ใคร
และภาพบรรยากาศรวมๆข้างในก็สิเป็นประมาณนี้ทุกคน ผู้คนก็ทยอยกันมาเพื่อที่จะมาเบิ่งการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างไทยลาวนั่นเอง ตอนนี้ก็หาแนมเพื่อแบบสิได้พ้อหมู่สมัยเรียนมัธยม สรุปบ่เห็นไผเลยทุกคน ต่อมาก็มาฮอดเวลาขึ้นแสดงแล้วทุกคน ฟ้อนทำอิฐก็สิมาจากมหาลัยการเงินนั่นเอง คลิปนี้ก็สิเป็นเพียงเล็กๆน้อยๆเด้อทุกคน ถ้าใครที่อยากเบิ่งคลิปเต็มก็สามารถเบิ่งที่คลิปด้านล่างได้เลย ซึ่งแต่ละบทเพลงน้องก็ได้ลงคลิปไปแล้ว ในคลิปนี้ก็สิให้เบิ่งแบบสั้นๆเท่านั้น และนอกจากลาวกับไทยขึ้นแสดงแล้วยังมีประเทศเพื่อนบ้านนั่นก็คือประเทศพม่านั่นเอง ซึ่งเขาก็สิมีบทฟ้อนสองบทด้วยกัน และอันนี้ก็เป็นบทฟ้อนจากน้องๆมัธยมนั่นเอง ซึ่งแสดงด้วยบทฟ้อนจำปาเมืองลาว อยากจะบอกได้เลยว่าการแสดงในครั้งนี้ก็คือแบบว่ามีแต่คนแสดงงามๆ จบๆงามๆเลย รู้สึกดีใจหลายและอิ่มอกอิ่มใจที่ได้มาเยี่ยมเยือนในครั้งนี้ และหลังจากจบการแสดงไปนั้น พวกคณะอาจารย์และพวกนักฟ้อนทั้งหลายก็สิพากันมาถ่ายรูปเพื่อเป็นที่ระลึกครั้งหนึ่งว่าเราได้มาแสดงศิลปวัฒนธรรมนำกัน และฝนก็ตกนำทุกคนตกอย่างหนักเลยในมื้อนี้ และคาดการณ์ว่าอาจจะตกไปฮอดค่ำคืน
อันนี้เราก็คือสิกลับไปที่มหา เอ้อ โรงแรม กลับไปที่มหาโรงแรมว่าซั่น กลับไปที่โรงแรมเอราวัณเพื่อที่สิพักผ่อน แต่แล้วฝนก็ตก เราก็สิบ่ได้ไปย่างแคมป์ของต่อเนาะ เพราะว่าฝนตกครับ ต้องใช้ ต้องเลยพักผ่อน เบิ่งเขาโบกมือบายบายเรา และมื้ออื่นเราก็สิไปเฮ็ดกิจกรรมอยู่ที่เมืองปากซองต่อ และติดตามในตอนต่อไปเด้อ
และสำหรับคลิปวิดีโอของน้องก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแน่เด้อและฝากติดตามใน อี พี ต่อไปและสำหรับใครที่อยากให้กำลังใจน้องก็สามารถคอมเมนต์ลงใต้คอมเมนต์ได้น้องสิอ่านทุกคอมเมนต์และสิตอบทุกคอมเมนต์เลยฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย